โรงเรียนอนุบาลจอมพระ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 1 ยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนอนุบาลจอมพระ ตั้งอยู่หมู่ที่ 6 ตำบลจอมพระ อำเภอจอมพระ จังหวัดสุรินทร์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 1 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปรัชญาของโรงเรียน สุวิชาโน ภวัง โหติ ผู้รู้ดีย่อมเป็นผู้เจริญ คำขวัญประจำโรงเรียน รักเรียน รักสะอาด มารยาทงาม อัตลักษณ์ของโรงเรียน ยิ้มใส ไหว้สวย คุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน มีวินัย ใฝ่พอเพียง เคียงคู่จิตสาธารณะ โรงเรียนอนุบาลจอมพระ ดำเนินการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ภายใต้การบริหารงานโดย นายสุทธิศักดิ์ ทองนวล ผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 42 คน นักเรียนจำนวน 691 คน โรงเรียนอนุบาลจอมพระ ดำเนินการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ภายใต้วิสัยทัศน์ จัดการศึกษา โดยเน้นคุณภาพการศึกษา พัฒนาคุณธรรมจริยธรรม ส่งเสริมสุขภาพพลานามัย ปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีความภูมิใจในเอกลักษณ์ไทย มุ่งสู่โรงเรียนมาตรฐานสากล ประหยัดอดออม น้อมนำตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง บริหารโดยการมีส่วนร่วมของชุมชนและภาคีเครือข่าย มีการจัดระบบบริหารจัดการการเรียนการสอนทั้งในหลักสูตรและพัฒนาผู้เรียน การจัดสิ่งแวดล้อม และการสื่อสารด้านสุขภาพ เพื่อมุ่งเน้นให้นักเรียนและบุคลากรทางการศึกษา สามารถเข้าถึง เข้าใจข้อมูลสุขภาพ ทำให้ตัดสินใจดูแลสุขภาพตนเองได้อย่างเหมาะสมตามบริบทและสภาพปัญหาของโรงเรียน โดยใช้กระบวนการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน นำไปสู่การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพที่เหมาะสม และบอกต่อสื่อสารผู้อื่นได้ อีกทั้งมุ่งเน้นให้ผู้เรียนทุกคนมีสุขภาพอนามัยที่ดี ทั้งด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม และสติปัญญา โรงเรียนได้สร้างความรอบรู้ด้านสุขภาพ ควบคู่กับกระบวนการจัดการศึกษา เพื่อเน้นให้นักเรียนได้รับการพัฒนาทั้งด้านสติปัญญา กระบวนการเรียนรู้ และทักษะความรับผิดชอบต่อตนเอง มุ่งสู่เป้าหมายการเป็นเด็กไทยที่ดี เก่ง และมีความสุข ตามกรอบการพัฒนาโรงเรียนรอบรู้ด้านสุขภาพ 4 องค์ประกอบ ดังนี้ องค์ประกอบที่ 1 การบริหารจัดการ โรงเรียนมีการจัดตั้งคณะกรรมการโครงการโรงเรียนรอบรู้ด้านสุขภาพ ด้านโภชนาการ และอาหารที่ปลอดภัย มีการขับเคลื่อนกระบวนการทำงานด้วยกระบวนการ PDCA อย่างเป็นขั้นตอน โดยจากการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย มีการกำหนดเป้าหมาย นโยบาย วิเคราะห์สภาพปัญหา และมีบทบาทการทำงาน ตรวจสอบ และประเมินผลการปฏิบัติงาน โดยมีทั้งบุคลากรต้นแบบ ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา ช่วยดูแล โดยผ่านกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ กิจกรรมโครงการหนูน้อยฟันน้ำนมปลูกผักแสนดี โครงการพัฒนาการเรียนการสอนระดับปฐมวัย และระดับประถมศึกษา โครงการส่งเสริมการเรียนรู้ และฝึกทักษะด้านการเกษตรและอาหารปลอดภัย โครงการอาหารกลางวัน โครงการเลี้ยงไก่พันไข่ เป็นต้น นอกจากนี้ โรงเรียนอนุบาลจอมพระได้จัดกิจกรรมส่งเสริมความรอบรู้ด้านสุขภาพภายในโรงเรียน เช่น การจัดกิจกรรมส่งเสริมการออกกำลังกายในกลุ่มนักเรียนปกติ และการออกกำลังกายที่เหมาะสมในกลุ่มนักเรียนที่อ้วน เริ่มอ้วน และผอม โดยมีครูเป็นต้นแบบในการออกกำลังกาย รวมถึงมีการกำกับติดตามและประเมินผลหลังการจัดกิจกรรมในกลุ่มนักเรียนดังกล่าว องค์ประกอบที่ 2 การสื่อสารความรอบรู้ด้านสุขภาพ โรงเรียนมีการถ่ายทอดนโยบายเกี่ยวกับการดำเนินงานโรงเรียนรอบรู้ด้านสุขภาพ สู่การปฏิบัติให้กับภาคีเครือข่าย ได้แก่ ครู ชุมชน ผู้ปกครอง ได้รับทราบถึงแนวทางการทำงาน ผ่านช่องทางการสื่อสาร เช่น ไลน์กลุ่มโรงเรียน ไลน์กลุ่มห้องเรียน การประชุมผู้ปกครอง หรือทาง Facebook ของโรงเรียน มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมความรอบรู้ด้านสุขภาพ โดยมีนักเรียนแกนนำสุขภาพ เป็นผู้นำในการทำกิจกรรม ส่งเสริมการจัดการเรียนการสอน ด้วยกระบวนการ Active Learning ดำเนินการจัดกิจกรรมด้านการส่งเสริมโภชนาการการกินผัก มีการเพิ่มช่องทางการเข้าถึงข้อมูล เกี่ยวกับประโยชน์ของผักใบเขียว เช่น การให้ความรู้ผ่านเสียงตามสาย การจัดบอร์ดป้ายนิเทศที่โรงอาหาร และห้องเรียน ควบคู่ไปกับการปลูกผักที่มีนักเรียนแต่ละชั้นร่วมกันดูแลแปลงผัก ครูเวรประจำวันให้ความรู้ สนทนาอภิปราย นำเสนอแนวทางการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการเลือกรับประทานอาหาร มีการประเมินด้านโภชนาการของนักเรียนอย่างสม่ำเสมอ โดยมีเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลจอมพระเป็นผู้ดูแล และให้ความรู้เรื่องการดูแลสุขภาพ และการบริโภคอย่างปลอดภัย นอกจากนี้ โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมด้านสุขภาพ เช่น การจัดกิจกรรมตลาดนัดสุขภาพ เพื่อให้นักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน ได้แลกเปลี่ยนและซื้อขายผลผลิตทางการเกษตร เป็นต้น องค์ประกอบที่ 3 การจัดสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนที่เอื้อต่อสุขภาพและการเรียนรู้ โรงเรียนอนุบาลจอมพระได้ดำเนินการจัดสภาพแวดล้อมให้น่าอยู่และปลอดภัย ทั้งทางด้านกายภาพและสังคม ในด้านกายภาพ โรงเรียนได้ดำเนินการโดยติดป้ายประชาสัมพันธ์ ให้ความรู้ด้านต่างๆ เกี่ยวกับสุขภาพ การรับประทานอาหาร สุขบัญญัติ ธงโภชนาการ อาหารหลักห้าหมู่ การล้างมือที่ถูกวิธี การปฏิบัติตนตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา โควิด-19 เพื่อให้นักเรียนได้รับความรู้และตระหนักเห็นถึงความสำคัญมากขึ้น ด้านสังคมได้ดำเนินการผ่านกิจกรรมที่หลากหลายให้แก่นักเรียน เช่น กิจกรรมการคัดแยกขยะ การปลูกผักอินทรีย์ที่มีความปลอดภัยต่อสุขภาพ การล้างมือก่อนและหลังรับประทานอาหาร การขายอาหารที่ปลอดภัยให้แก่นักเรียนที่เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพ การแปรงฟันหลังรับประทานอาหารกลางวัน จากกิจกรรมดังกล่าวทำให้นักเรียนได้รับความรู้จากการปฏิบัติจริง และนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสม องค์ประกอบที่ 4 การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย โรงเรียนอนุบาลจอมพระดำเนินการโดยการมีส่วนร่วมในการพัฒนาโรงเรียนจากภาคีเครือข่ายอย่างหลากหลาย โดยได้รับความร่วมมือจากโรงพยาบาลจอมพระ ในการให้บริการสุขภาพ และให้ความรู้แก่นักเรียน ในเรื่องโภชนาการและอาหารที่ปลอดภัย อีกทั้งยังเป็นส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนระบบอาหารปลอดภัยในโรงเรียนและชุมชน อำเภอจอมพระร่วมกับเกษตรกร และภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน ส่งเสริมให้นักเรียนได้รับประทานอาหารที่ปลอดภัย และเป็นการสร้างรายได้เพิ่มขึ้นให้กับเกษตรกร มีการประชุมชี้แจงผู้ปกครอง ในการจัดการและบริการอาหารที่ปลอดภัยให้แก่นักเรียนเมื่ออยู่ที่บ้าน มีคณะพัฒนาคุณภาพชีวิตอำเภอจอมพระ มาร่วมดำเนินโครงการ ทำให้โรงเรียนเกิดสิ่งแวดล้อมที่น่าอยู่และปลอดภัย นี่คือความสำเร็จที่เกิดจากการบริหารงานด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ และพร้อมที่จะขับเคลื่อนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนอนุบาลจอมพระ ให้มีคุณภาพอย่างต่อเนื่อง ด้วยระบบการบริหารจัดการที่ดีมีคุณภาพ ด้วยวิสัยทัศน์ พันธกิจ และจุดมุ่งหมายที่ชัดเจน เน้นการมีส่วนร่วมในทุกภาคส่วน นักเรียนได้รับการส่งเสริมทางการศึกษาเต็มตามศักยภาพ และสามารถสร้างสรรค์ผลงานได้อย่างภาคภูมิใจ ส่งผลให้โรงเรียนได้รับความศรัทธาและเชื่อมั่น จากผู้ปกครองและชุมชน ในการสร้างสรรค์และพัฒนาสถานศึกษาให้เจริญก้าวหน้าอย่างมั่นคงและยั่งยืนต่อไป